ครับ วันนี้นะครับเราจะพามา ปลูก ผักขะแยง นะครับในกล่องโฟม นะครับ สำหรับ อุปกรณ์นะครับ ที่เราจะเตรียมก็มีดังนี้นะครับ อันแรกก็คือกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟม เอาขนาดพอประมาณนะครับกล่องที่เขา ใส่กุ้งนะครับ หลังจากได้กล่องโฟมแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกก็คือถ้วยนะครับอันนี้คือถ้วยปลูก นะครับถ้วยปลูก แล้วก็ อุปกรณ์ที่ตามมานะครับก็คือถุงพลาสติกนะครับถุงขยะ ประมาณ สี่สิบนะครับ สามสิบคูณสี่สิบ นะครับสามสิบคูณสี่สิบนิ้ว นะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไป แล้วก็วัสดุต่อมานะครับ ก็จะมี อ่าอันนี้เขาเรียกว่า เปลือกมะพร้าวนะครับเอามาตัดหรือแต่ถ้าจะให้ดี นะครับก็เอา ฟองน้ำนะครับฟองน้ำแต่เราเอาวัสดุธรรมชาตินะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ย เอ บี นะครับอันนี้คือคือปุ๋ย A นะครับปุ๋ย A แล้วก็อันนี้คือปุ๋ย B นะครับ มาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำหลังจากเรานะครับเตรียมกล่อง โฟมเสร็จแล้วนะครับให้เราเอา ถุงเนี่ยมาตัดแล้วก็ใส่นะครับ ใส่เข้าไป อพอใส่เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะครับเติมน้ำให้ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากล่องโฟม นะครับเราก็ไปเจาะรูนะครับนี่เจาะรู วิธีการเจาะรูก็ มีหลายวิธีนะครับแต่สำหรับเรานั้นก็ ใช้เหล็ก นะครับเหล็กประมาณนี้ประมาณถ้วย แล้วก็ไป ใส่ในเตานะครับแล้วก็มาหยอด นะครับ วิธีการทำให้เสมอนะครับก็ต้องวิธีมีวิธีการวัด นะครับคำนวณวัดให้เท่าๆกัน สำหรับเรานั้นนะครับวัดได้ ห้าแถวนะครับห้าแถวด้านกว้างด้านยาวนะครับด้านกว้างก็สี่แถว นะครับสี่ห้ายี่สิบก็ตกเป็นยี่สิบ รูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในเมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้ว ได้พอดีแล้วนะครับ เราก็เตรียมต้นพันธุ์ นะครับ ต้นพันธุ์ถ้าหากว่าเราใส่ผัก จะปลูกผักกระแยงเราก็เตรียมพันธุ์ผักกระแยงมานะครับมาตัดให้ได้สักประมาณ อ่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับตัด อ่าแล้วก็ อ่าเอามานะครับ เอามาแล้วก็เอาห่อ เอา ใบ เปลือกมะพร้าวนะครับห่อให้รอบแล้วก็ยัดเข้าไป นะครับ ยัดเข้าไป ให้ส่วนเปลือกมะพร้าวนะครับกับรากนี่มันโผล่มาขนาดขนาดนี้นะครับ ประมาณขนาดนี้ นะครับ แล้วก็วางเข้าไปเพื่อที่จะ ให้ถึงน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมปุ๋ย เอ บี นะครับ เราจะมาเติมปุ๋ย เอ บี นะคอยดูว่า วิธีการเติมปุ๋ย เอ บี นั้น เติม ยังไงนะครับ ครับต่อไปนะครับ เราก็จะ มาใส่ปุ๋ย เอ บี นะครับ ขั้นแรกนะครับเราให้เราใช้ปุ๋ย A ก่อนนะครับ อันนี้คือปุ๋ย A ก็ประมาณขนาดนี้นะครับ เทเข้าไป นะครับ ประมาณขนาดนี้ แล้วก็เทไปใน ลังเลยนะครับลังที่เตรียมน้ำไว้ นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ปุ๋ย B นะครับ ก็ เท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วคนให้ทั่วนะครับ ใช้อุปกรณ์ คนให้ทั่ว ปุ๋ย เอ บี ไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้วัสดุอะไรก็ได้ให้มันแข็งๆหน่อยครับ คน นะครับครับ คนให้ทั่ว อ่านะครับ ต่อไปก็หลังจากนั้นเราก็จะ คนนะครับอ่าโดยใช้วัสดุอะไรก็ได้นะครับ ให้มันแข็งๆหน่อย นะครับ คนให้ปุ๋ย เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนกลับคืนนะครับ ทำแบบนี้สักสองสามรอบ นะครับ ให้มันปุ๋ย เอ บี เข้ากัน นะครับ หลังจากนั้น หลังจากที่คนแล้วนะครับ ให้เราเติมน้ำ อีกนะครับ เกือบเต็มนี้นะครับ เกือบเต็มนี้เพื่อที่จะ ให้รากของ ผักนั้น ถึงน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำนะครับ เติมน้ำเพิ่ม นะให้ ให้เต็มนะครับ ให้เต็ม ให้เต็มถึงนี่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา ที่เตรียมไว้นะครับ ที่เตรียมได้ที่เตรียมปลูกนะครับ วางไปเลย นะครับ เราดูว่ารากมันถึงน้ำไหมนะครับ ถ้าเราเปิดดู นะครับเนี่ยแสดงว่ารากถึงนะครับ รากถึงน้ำ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้นะครับคอยดูผลงาน นะครับ